ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทรายจะพาเพื่อนๆนะ ไปเที่ยวเกาะมายอก้าด้วยกันอีกแล้วนะคะ part two นั่นเองนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ เพื่อนๆทรายต้องขอบพระคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กันนะคะทรายเนี่ยดีใจมากๆเลยนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่ทรายกำลังถ่ายอยู่เนี่ยก็คือจุดชมวิว แล้วก็จุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเขาให้ความสนใจกันมาจุดนี้มากเลยนะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาวิ่งมาปั่นจักรยานนะคะ แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมทางน้ำมากมายเลยนะ มาเล่าสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเกาะนี้นะคะ เพื่อนๆก็ Palma de mallorca นี้นะคะ เขาก็จะเรียกสั้นๆว่า Palma นั่นเองนะคะ อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะ สนามบินเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามาจากสนามบินใช่ปะลงเครื่องมาเนี่ยก็สามารถนั่งรถบัสเบอร์หนึ่งเข้าเมืองได้เลยนะคะ เขาบอกว่าค่าตั๋วเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ยูโร เกาะมายอก้านะคะก็เป็นหนึ่งในหมู่เกาะของบาลีแอริกนะคะเกาะนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านตะวันตกของสเปนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยชอบเกาะนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปเป็นครั้งแรกก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อเสียงของเกาะ มายอก้านี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสำหรับคนยุโรปแล้วเนี่ยมายอก้าเนี่ยถือว่าเป็นเมือง ท่องเที่ยวหลักๆของเมืองหนึ่งในสเปนเลยทีเดียวนะ หาข้อมูลมานะคะเพื่อนๆเขาบอกว่ามายอก้าเนี่ยเป็นเกาะที่ชาวเยอรมันเรียกว่า Party Island เลยนะคะ เป็นเกาะที่ชาวเยอรมันเนี่ยมาปาร์ตี้กันที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นเกาะที่ popular มากๆนะคะสำหรับ ชาวเยอรมันทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยกลางคนกันเลยนะคะ ไปถึงวัยชรา เท่าที่พวกเราไปกันนะคะ ก็จะมี ชาวต่างชาติเยอะมากๆนะคะ จากที่อังกฤษแล้วก็แล้วก็อิตาเลียนนะคะ สิ่งที่น่าอึ้งแล้วก็ทึ่งในประเทศสเปนที่ทรายเนี่ยได้เห็นมาก็คือการขับรถซ้อนคันกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดคนที่เคยมาสเปนหรือว่าอยู่สเปนเนี่ยอาจจะรู้ดีนะคะว่าการขับรถซ้อนคันกันที่นี่เนี่ยหรือว่าหรือว่าการหาที่จอดรถในเกาะนี้เนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังเดินทางหรือว่าเช่ารถเดินทางไปอาบแดดที่ไหนสักแห่งเนี่ยการหา ที่จอดรถ มันยากมากๆเลยนะคะ เท่าที่ทรายสังเกตมานะคะ ก็บนท้องถนนของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเครื่องหมายแปลกตามากๆเลยนะคะ ต่างจากฟินแลนด์มากๆเลยทีเดียวนะคะ อยากจะเตือนเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดว่าจะมาสเปนแล้วมาเช่ารถเนี่ยต้องศึกษามานิดนึงนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าให้มีประกันภัยของรถเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าการที่ถูกเฉี่ยวชนหรือว่าการที่มีคนเนี่ยมาเฉี่ยวรถของเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่นี่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ควรเลยนะคะ ไม่ควรทิ้งของมีค่าไว้ในรถนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอาชญากรรมการ ลักขโมยของในรถที่นี่เนี่ยเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะ อันนี้เราก็จะทำการไปที่ที่สองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่คนเนี่ยให้ความสนใจมาอาบแดดที่นี่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายจริงๆนะ เพราะว่าทรายไม่ได้ลงไปสุดข้างล่างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็เราก็ใส่รองเท้าไม่ได้แบบว่าเตรียมพร้อมลงไปนะ แล้วก็น่ากลัวด้วยมันแบบมันสูงชันข้างล่างนะคะ ก็เลยเสียดายไม่ได้เก็บบรรยากาศ แต่ว่าทรายได้เก็บบรรยากาศข้างบนมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ทรายอยากจะมาเล่านะคะ เกี่ยวกับกลุ่มมิจฉาชีพที่สเปนนะคะ เพื่อนๆอยากจะเตือนภัยคนที่ยังไม่เคยมาสเปนแล้วก็อยากจะมาสเปนนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยขบวนการของเขาเนี่ยเขาทำเป็นขบวนการกันเลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของเรานะทรายยังไม่เคยเจอนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไปกันเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะ save ตัวเองมากๆเลยเท่าที่ทรายไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้นะคะ เขาก็จะใช้วิธีการหลอกให้เหยื่อเนี่ยตายใจนะคะ อย่างเช่นการแต่งกายเรียบร้อยสวยงาม เข้ามาทักทายกันนะคะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เข้ามาถามทางเอ่ยนะ เข้ามาถามเวลา เข้ามาขอแลกเงิน เข้ามาขอบุหรี่ เข้ามาให้ถ่ายรูปนะ เข้ามาขอเรี่ยรายบริจาคเงินให้องค์กรใหญ่กุศลนะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีอยู่จริงนะคะ หรือว่าเข้ามาขายผ้าคลุมไหล่เพื่อนำผ้าคลุมไหล่เนี่ยมาทาบกับตัวนักท่องเที่ยว แล้วก็ล้วงกระเป๋านั่นเองนะคะ อันนี้ต้องเตือนภัยจริงๆ ถึงกับแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ แล้วก็แสดงบัตรตรวจปลอม เพื่อขอดูหนังสือเดินทางนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นชายหาดเล็กๆที่คนเนี่ยมานั่งอาบแดดกันนะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยน้ำจะใสกว่านี้ แต่ว่าตอนที่พวกเรามาเนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใสนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารมากมายให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มานั่ง ชิมอาหารสเปนกันนะคะ แล้วก็วิวที่สวยงามนะทรายชอบร้านนี้มากๆเลยนะคะ ที่เขาเขียนว่า chick chick chicken เนี่ยมันตลกดีนะ เราก็เดินไปซื้อไอศครีมกันนะคะ ในร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่น่านั่งแล้วก็บรรยากาศในร้านเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ใกล้จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมนะ เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้นะคะ เพื่อนๆแล้วก็เข้ามาคิดเห็นในคลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็เข้ามากดไลค์เพื่อให้ทรายเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยก็จะมา part three อีกแล้วนะคะ เพราะว่ายังไม่จบนะคะทริปของเรายังไม่จบยังมีอีกหลายแห่งเลยนะคะ เพื่อนๆที่เราเนี่ยได้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ Gracias ขอบคุณค่ะ Kiitos hei hei.